แอป FlowAccount ใช้งานไม่ยาก ทำผ่านมือถือของคุณได้ใน 3 ขั้นตอน ถ้าพร้อมแล้ว Ready Set Flow ขั้นแรกก็ต้อง Ready เตรียมตัวให้พร้อมแล้วดาวน์โหลดแอป FlowAccount กันเลยค่ะ โหลดฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดสมัครใช้งานฟรี แล้วกรอกอีเมล Password แล้วก็เบอร์โทร แค่นี้ก็เข้าใช้งานได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ set up สินค้าให้พร้อมขาย เริ่มง่ายๆ ที่เมนูสินค้าค่ะ โดยเข้าไปที่แท็บเมนู เลือกสินค้า จากนั้นกดบวกเพื่อเพิ่มสินค้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ Flow รอรับยอดขายแบบง่ายๆ ด้วย Mobile POS ผ่านเมนูแคชเชียร์กันค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแคชเชียร์นี้ก็ให้มาขายของด้วยการกดที่สินค้า แล้วก็เลือกสินค้าของเราเลยค่ะ แล้วก็confirm รายการอีกที จากนั้นก็กดเก็บเงินกันเลย พอกดเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว Ready Set Flow!